พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ ทำไมการล้างจานด้วยน้ำเปล่าถึงไม่สะอาดเหมือนกับใช้น้ำยาล้างจานล่ะครับ
ความจริงแล้วน้ำก็สามารถทำความสะอาดได้ ถ้าภาชนะนั้นไม่มีคราบไขมัน แต่ถ้าภาชนะนั้นมีคราบไขมัน น้ำยาล้างจานจะทำความสะอาดได้ดี เพราะว่าน้ำเป็นโมเลกุลที่มีขั้ว ส่วนไขมันเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้ว ดังนั้นน้ำจึงไม่สามารถละลายไขมันได้ ส่วนน้ำยาล้างจานมีส่วนผสมของสาร ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีทั้งส่วนที่มีขั้ว สามารถจับกับโมเลกุลของน้ำและส่วนที่ไม่มีขั้วซึ่งจะเข้าไปจับไขมันให้หลุดออกจากภาชนะ จึงทำให้ภาชนะสะอาดได้นั่นเองค่ะ
เอ๊ะ แล้วสบู่แชมพูหรือว่าผงซักฟอกเนี่ยเขาใช้หลักการทำความสะอาดเหมือนน้ำยาล้างจานไหมนะ เพื่อนๆทราบไหมครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีพวงกุญแจสวยๆมอบให้ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี